ได้ เดี๋ยวจะมาหาโฆษกในเมืองข้างแล้วครับ
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ บรรยากาศยาม 3 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง หรือว่า 9 โมงเนาะ กลางคืน เฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะครับ เอ้า เอื้อยกับน้องคู่นี่มาขายไส้กรอกเด้อเนี่ย แบตเบิดติ <laughs> แบตเบิดติ
สบายดี
โอ้ ขายดีเป็นดีนะ ขายนำกับบ่ทันพี่น้อง โอ้ คักคัก
แต่ว่าช่วงเดิกๆ จะมาพี่น้องมาก็สิมาเบิ่งฝูงหาขาวสาวนักร้อง มันก็มีหลายบรรยากาศให้พี่น้องกันเนาะ ได้เบิ่งได้ชมได้ม่วนได้ซื่นว่าซั่น เอาก็ให้ตามคำเสนอตามคำขอเบิ่งจักบาทมาเนี่ย
บ่ได้ย้ายไปไสเลย
บ่เบิ่งจักบาทเนาะ ให้ดีเจนีโน่เบิ่งละ อุ้มลูกตามมาเที่ยว
คนหลาย หลายกว่าหน้าในอีก
ได้ปะ โอเค ครับ ขออนุญาต เป็นจังหวะต้องเดินพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็มีหลายบรรยากาศในช่วงนี้เนาะ สลับสับกันไปเลย ต่อเนื่องจากที่ท่านเขาบอกเนาะ
เอาขึ้นมาใหม่ เบิดล่ะ เอา ชุดสองเนาะ ผู้ใดก็อยากนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะพี่น้อง แบบว่า แล้วก็มันก็แซ่บนำมันนะ บางหันแม่น้ำขิงกับหัวกะเมือเนาะ แม่น้ำขิงมาขายซอย กำลังฟีเวอร์เนาะ เออ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งลำซิ่งกัน วังเว็นนั่นเต็มห้าวเลยพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปก่อนก็ได้ เต็มห้าวเลย อันนี้เอาขึ้นมาเที่ยวที่สองแล้ว 20 โลปลาย พาพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลำซิ่งกัน ปะ มาใส่นี่ ตื่นแล้ววะ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
ใช่มารอเหรอ ยืนทำใจ ไปเบิ่งลำซิ่ง รำวงปะทะลำซิ่ง ลำซิ่งเทื่อแรกนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ลาวเนาะ ผมก็บ่เคยได้เบิ่งลำซิ่งอยู่ลาว มีแต่เบิ่งลำเรื่องแล้วก็รำวงเนาะ รำวงก็คือดนตรีแหละพี่น้อง วงดนตรีพวกคล้ายๆ วาเลนไทน์อะ รำวงก็ เอ้ย ลำเรื่องก็เป็นคือจั่งระเบียบ ประถม สาวน้อยเนาะ อันนี้ลำซิ่งนะครับ จะเป็นแบบพวกคือจั่งเอ อโนชาเนาะ พวกไมค์พัชรี อันนี้ฟรีนะครับพี่น้อง บ่มีค่าเข้าคืออยู่ ขายดีทุกคน
เอาเจ้าผู้สาวเจ้า
เพชรน้ำหนึ่ง
ไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่ให้ใจดีถือใจน้องแม่ของข้าพี่สร้างท่านเป็นอายเลือกอยู่กับนางยายกินยาคะแนนความหักให้พี่ใจเต็มร้อยบ่ได้ดอยกว่าเก่าดอกพี่ของดีน้องที่ย่อยพี่จ้า ยอดอายลายปากตายกันตามบ่ได้ ไม่แย่งเขามาเบ็ดกับยังน้ำตาพี่หัวใจขาดนะแทนขาแนวคนบ่ดีแต่บ้านบ้านนี้ได้ ให้คนให้อายให้บ้านบ่ใจบ้านคอยที่ลูกเจ้าแม่ นอเสื้อน้องแน่ได้บ่ อายบ่ฮัก คือมาหลอกให้น้องคิดนำ เหตุให้น้อง ซอกซ้ำคิดนำมาแต่อายคนดี อายบอกน้องว่า จะมาขอแต่งทันทีเดือน12ปลายปีอายมิจีลีบ่มีข่าวมา สาวหัวเส หัวใจเพ เสื้อคนง่ายเพียงเขาบอกฮักสิลงสิตายสุดท้ายหัวใจเป็นแป้ว เหลือตีหน้าตา น้องผู้หายอายบ่เอาเฮ็ดแนวแต่นี้ต่อไปพอแล้วน้องหัวใจแป้วย้อนเสียคนลวง เอาเพลงนี้มอบให้ปกสปกสบ้านน้องดูเด้อเพิ่นโทรไปใส่ผู้ขาว่าเอาผู้กกขาใหญ่ๆมาให้แน่ว่าซั่น อยู่ใส่น้อทีมงานปกสปกสนี่เนาะ มาอยู่ไป ถ้าอายบ่ฮัก คือมาหลอกให้น้องคิดนำเหตุให้น้อง ซอกซ้ำ อายบอกน้องว่า จะมาขอแต่งทันทีเดือน12ปลายปีอายมิจีลีบ่มีข่าวมา สาวหัวเส หัวใจเพ เสื้อคนง่ายเพียงเขาบอกฮักสิลงสิตายสุดท้ายหัวใจเป็นแป้วเหลือตีหน้าตา น้องผู้หายอายบ่เอาเฮ็ดแนวแต่นี้ต่อไปพอแล้วน้องหัวใจแป้วย้อน เสียคนโล เอามอบให้สาวปะหน่อยยาวต่อ อภัยสุยางอาจารย์ แม่นบ่น้องสายที่ว่าหลงทางหลายปี เจตนาดี แล้วมาแก้ตัวบ่สาย ที่รู้ที่น้องไปห้องเมียน้อยทางใหม่ ตอนนี้คงหมดทางไป ไอ้นั้นเจ็บใจเสียใจเถิดมา ตั้งแต่ไอ้ป่า หูบอกว่าน้องถูกสับได้ สะท้อนจนใจอ่อนเพลีย ตอนไอ้จากไป คือบ่เห็นใจของลูกกับเมีย บัดถือเมียน้อยเขาเคลียร์คิดเห็นลูกเมียอยู่เฮือนแท้น้อง อภัยสุยางหากอ้ายหวังกับน้องอีดี นับแต่วันนี้ให้คนดีจำไว้ผู้บอก บ่ได้สั่งอ้ายอยากขึ้นหลายลูกอยากมีพ่อ เมียน้อยที่ไม้สั่นบ่เมียเท่ายังรออภัยสุยา เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ไอ้ขอคืนดี น้องนี่ขอคิดเบิ่งก่อน ได้ฟังคำไอ้ มาวอนสะท้อนจนใจอ่อนเพลีย ตอนไอ้จากไป คือบ่เห็นใจของลูกกับเมีย บัดถือเมียน้อยเขาเคลียร์คิดเห็นลูกเมียอยู่เฮือนแท้น้อง อภัยสุยางหากอ้ายหวังกับน้องอีดี นับแต่วันนี้ ให้คนดีจำไว้ผู้บอก บ่ได้สั่งอ้ายอยากขึ้นหลายล อยากมีพ่อ เมียน้อยทิมไอ้สั้นบ่เมียเขายังรออภัยและสุยา เอาหักสลายรอไฟบาน มอบให้สาวหนูแขกทอง
เฮาก็เบิ่งลำซิ่งแหล้วเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งรำวงบาดนี่ บ่าวดอนกับบ่าวเอไปก่อนละ ก็โอเคอยู่พี่น้องก็ส่ำสมัยเราเป็นเด็กน้อยน่ะก็แบบ เครื่องเสียงเขาเจ้ายังบ่ทันได้อันนี้ปานใดเนาะ มิกบ่ทันได้ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แม่น หลายก็แม่นพวกน้ำเต้าปูปลานี่ล่ะ บ่าวสกลก็พอ กับหม่องขายเครื่อง เด็กน้อยล่ะพี่น้อง ของเล่นเด็กน้อย ลูกชิ้นนี่มันไปไสก็เห็นเนาะ
มาซีมเบิ่งโลด
แต่อยากซีมบ่
ซีมเบิ่งมันของแท้หรือของปลอม
อยากซีมก็ลงไปหาเพื่อนโลดบ่ยากลงไปหา
ลำวงก็จะ
อ่า
เพื่อนโลด
ที่ผมบอกเนาะ
เอาลงดุมนะครับเด้อ
ก็สิอ้อมตะไคร้ไว้
เอาลงเป็นดุมซะ
จัดให้เนาะจัดให้แบบพิเศษแบบรอบๆด้วยเนาะถือว่าบรรยากาศจากทางที่บ้านดนตรีเนาะถือว่าเป็นการต้อนรับถือว่าส่งที่สองถือว่าให้พี่น้องมาเนาะโอ้ยได้ยาวได้โตได้ตามมือนี่รู้สึกว่าหน้าเวทีก็ถือว่าเริ่มหน้าตากันแล้วเด้อ ขอบอกกับใจ FC เนาะขอบอกกับใจ พี่น้องทางเมืองสระสมบูรณ์เนาะ
นี่บักละ เดี๋ยวเอาเงินก่อนนี่อย่างก็ตามซะ
โอ้ย ทั้งไอ้ใหญ่เพิ่นมาขอเพลงเอาเพลงหยังไงเอาเพลงหยังไง แม่ห้างมหาเสน่ห์
แม่ฮักมาเสน่ห์ลาจักขวบละลา
โอ้ย
ห้าขวบ
มักกับมักไม่ห้าง ผู้สาวผู้แสบเบิดบ่อยากคือบ่มักเนาะ
ซ้ำนี่ขอแม่ห้าง สมุมนบนหัวผลบ่ได้
ซ้ำไหน
ซ้ำนี่
โอ้ยใหญ่เติบนะใหญ่เติบนะ
ขอแม่ห้าง โอ้ยมนบนหัวเลยเนี่ย มีอะไร
อ่ะรอถามผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยว
มา
อายบ่ อายมันบ่มันให้10,000นะอายมันบ่
อย่าหน่อยอย่าหน่อยพี่น้องเพื่อนมาให้เจ้าอีกเพื่อนสิมาขอเพลงพร้อมนะ ที่บ้านสาวเสร็จแล้วเพิ่นยังเกิดอยู่โอ้ยบ่ฮู้ว่าเสียเพลงหยังว่าสั่นยังเกิดอยู่
ห้องบอกหมอน้ำเรื่องเต้ยโซกันในเพิ่นขอแต่โดน
ผู้ไหนขอ
คนบ่ค่อยหลายมัน
นี่
ผู้นี้บ่
แมน
โอ้ย
คนไปหลายอยู่แล้ว
แกส่
ลำซิ่ง
งให้แดงยกมือแกแลอยู่ข้างเวทีคน
ตัดภาพมา ตอนเปิดคลิปกับตอนปิดคลิป พอเศร้าโลแล้ววะ พอเศร้าแล้ววะ ขายดีครับพี่น้อง มันถืก มันถืกอันนี้เนาะ แบบมื้อบุญคนหลายครับ บุญบ้านหนองดู่เนาะ คนหลายแฮง สิเห็นว่าบรรยากาศในวัดคนแน่นแฮงครับ นี่แหละพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศไว้ให้เบิ่งยามกลางคืนเนาะ เข้ารำวงล่ะ ข่อยบ่เข้า ข่อยขี้คร้าน ข่อยปวดขา เบิดมื้อละมื้อนี่ อยากนอนแฮง เก็บบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเก็บบรรยากาศแบบให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ในเมืองลาว หลายคนก็บอกว่าถ่ายมาหลายๆ แน่เนาะ เอาครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ